Lottobanban สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมีสถิติฮานอยนะสำหรับวันที่6เมษายนมาฝากกันนะคะก่อนอื่นก็วันนี้เรามาพบกันในแบบคลิปวิดีโอนะคะยังไงก็ฝากพี่ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ Lottobanban ด้วยนะใครที่ยังไม่ได้กดนะคะที่กดแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะวันนี้ต้องบอกว่าเราก็ปังอีกหนึ่งวันนะไม่ใช่ไม่ปังนะคะมาดูกันนะพี่นะสำหรับใน YouTube นะคะสถิติใน YouTube ของเรานะคะ ก็นี่เลยมาดูกันทีละตัวเนาะพิเศษของเรานะ พิเศษออกอะไร <laughs> 23771ค่ะ แบบแนวตรงตรงนี้เลยนะทุกคนนี่นะ237นะใครตามสถิติ YouTube นี่คือแบบถ้าเอาไปทำ3ตัวนะก็คือได้เลยนะ237นะจ๊ะนะแล้วต้นบ้านจับให้แค่231นะทุกคนนะ จับให้ไม่ถึงนะคะ มาค่ะก็มาดูกัน237นะคะ237 71แต่ไม่เป็นไรเรามีตัวเจาะนะคะนี่เลยนะ7117ได้ไป1ตัวนะคะ7117นะสวยเลยนะคะสวยเลย อ่ะก็ใครได้ตามได้แล้วก็ปิดบ้านพักผ่อนนอนหลับได้เลยนะ7117นะคะก็สบายแล้วเราวันนี้นะคะ80051ค่ะ มีในชุดแต่ไม่มีตัวเจาะนะคะ800คือเราต้นบ้านเคยเตือนไปแล้วใช่ไหมว่าเดือนมีนา คิดว่าเบิ้ลเยอะแล้วนะเมษาเบิ้ลเยอะกว่ามากๆด้วยนะอย่างที่บอกไปนะก็คือ1ที่บอกไปแบบไม่กักเลยคือทั้งเดือนนี้ไหล17นะคะและเบิ้ลหนักกว่ามีนานะคะ คือในปฏิทินอ่ะมันก็เตือนเบิ้ลบ้างเป็นบางวันนะคะแต่คิดว่าเบิ้ลอ่ะมันมาเรื่อยๆนะเดือนนี้นะคะเอาล่ะนะ51นะคะมีในชุดนะ แต่ไม่มีตัวเจาะนะก็ถือว่านะไม่ผ่านนะคะส่วน VIP นะ09314ค่ะ09314นะเราต้นบ้านกันไว้ให้นะ1441ตรงๆเลยนะคะก็มีสายที่เล่นตัวกันนะคะมีนะคะก็มีหลากหลายรูปแบบทุกคนนะพี่บางท่านเขาก็ถนัดเล่นตัวกันนะคะเล่นตัวรองเล่นตัวไม่เบิ้ลอะไรอย่างเงี้ยเล่นตัวแบบเล่นตัวไม่เน้นอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาดูเลขเขาก็ไปตามที่เขาถนัดเอาอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะก็ดีใจด้วยนะคะวันนี้ก็มีตัวกันให้ด้วยนะคะนี่นะ1441ก็ถือว่าเข้าไป2ฮานอยนะคะวันนี้นะสำหรับสถิติใน YouTube นะคะตัวเจาะนะ นี่นะคะ เอาล่ะนะประมาณนี้ค่ะตัวเจาะนะคะผ่านนะ YouTube ผ่านไป2ตัวนะคะสำหรับตัวฟันแล้วต้นบ้านฟัน3ไปนะคะฟัน3ไปเข้าไป2ฮานอยทุกคนนี่37ก็มีในชุดนะไม่ใช่ไม่มีนะนี่นะคะฟัน3ฟัน3นะฟัน4ด้วยนะตรงนี้นะคะ3 4ก็คือได้ไป2เลยนะเด้งบนล่างนะคะต้องบอกว่าวันนี้นะคะ ปฏิทิน ปฏิทินนี่คือตัวชนตัวเดียวกันเลยนะตัวชนตัวเดียวกันเลยนะคะ แล้ว มาดูกันนะคะตัวชนตัวเดียวกันเลยนี่คือปฏิทินของวันที่5นะคะปฏิทินของวันที่5นะ อย่างที่ต้นบ้านบอกว่าสังเกตดูมุมนี้ให้ดีๆนะ34 36นะทุกคนมันมา39โอ้ยเนาะ <laughs> ชีวิตนะคะอ่ะถามว่าถ้าสมมติว่าเรา คิดว่ามันเป็น394อ่ะนะ364นะก็ถือว่าตำแหน่งนี้มันก็ยังเข้าได้อยู่แต่แค่มันสลับหัวเป็น69แค่นั้นนะทุกคนนะถือว่าตำแหน่งนี้เราก็ยังเชื่อเขาได้อยู่แต่แค่มันผิดไปเป็น96นะ ตำแหน่งนี้นะคะ34 36นะคะตำแหน่งนี้นะดูสิทุกคน มันมา39ซะอย่างนั้นนะคะแต่ไม่เป็นไรเนาะวันนี้เราต้นบ้านฟัน3ไปนะสำหรับสายวิ่งนะคะปฏิทินนะ ใครที่เป็น FC ใหม่แล้วไม่รู้ว่าปฏิทินคืออะไรคือตัวนี้นะต้นบ้านไม่ได้ส่งให้ตามบ้านนะจ๊ะเพราะว่ามันไม่ทันกินนะทุกคนนะส่งไปกว่าจะถึงกว่าจะปรับใช้โอ้โห อีกนานนะยุคนี้ยุค 5G แล้วค่ะซื้อปุ๊บส่งรูปให้ได้เลยปุ๊บปั๊บมากนะคะก็ใครสนใจนะคะก็สามารถแอดไลน์แล้วต้นบ้านได้เลยนะปฏิทินตัวนี้นะคะสำหรับใครที่ต้องการสีๆอย่างเงี้ยแล้วต้นบ้านยังไม่ได้ถ่ายรูปไว้เลยนะเดี๋ยวจะพยายามถ่ายรูปให้นะคะนี่นะคะก็ได้ไปอีก39 37นะสำหรับสายต้องเป็นสายวิ่งเท่านั้นนะสายวิ่งสายรูดเท่านั้นนะสำหรับหลัก3ตรงนี้นะคะ นะแล้วต้นบ้านฟัน3ไปเนาะแล้วต้นบ้านให้สังเกตแค่3ตำแหน่งนี้ทุกคน3ตำแหน่งนี้นะ31 34 36นะคะถ้าใครจะเจาะเพิ่มใช่ไหมอย่างที่ต้นบ้านเคยสอนไว้นะคะอย่างเช่นวันเนี้ยนะคะ อย่างเช่นวันที่1นะอย่างเช่นวันที่1เราต้นบ้านบอกอะไรทุกคนถ้าใครอยากจะเจาะเพิ่มถ้าใครอยากจะเล่นแค่4ตำแหน่งนะ4ตำแหน่งก็คือตำแหน่งที่มันเข้าดีคือตำแหน่งนี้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  ถ้าใครอยากเล่นตำแหน่งนี้ต้องเอาตัวอีกเด่นตัวหนึ่งมาเจาะเพิ่มด้วยเอาอีกตัวหนึ่งมาเจาะเพิ่มด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลยนี่เลยนี่เลยเอามาเจาะเพิ่ม เอามาเจาะเพิ่มเป็น83เอามาเจาะเพิ่มเป็น41อะไรประมาณนี้ถ้าใครอยากจะเล่นตำแหน่งนี้นะคะเอามาเจาะเพิ่ม41นะ แล้วก็ตัด2ตำแหน่งนี้ออกอะไรอย่างเงี้ยดูตำแหน่งเลขด้วยว่าตรงกลางมันไม่เข้าเลยหรือเปล่านะคะเราก็มาดูซิว่าตำแหน่งเนี้ย กับตำแหน่งนี้นะคะตำแหน่งนี้สมมุติตำแหน่งนี้ใช่ไหมเราก็มาเจาะเพิ่ม ได้ผ่านไหม นะ83ผ่านไหม41ผ่านไหม นะคือมาดูกันว่าตำแหน่งไหนมันเข้าดีกว่ากันนี่คือตำแหน่งนี่คือการแบบเราก็ดูเก็บไปพร้อมๆกันแล้วต้นบ้านก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมพี่ๆนะคะก็คือเราสังเกตตำแหน่งเลขดูนะคะอย่างวันนี้นะ56นะ สมมุติเราฟันธงตัด2ตัวตัดหลักนี้ออกแล้วเราจะมุ่งไปฝั่งนี้ อะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูได้นะมันก็ปรับใช้ได้ประมาณนี้นะคะอย่างวันนี้นะคะ อย่างวันนี้เองก็อย่างเงี้ยนะถามว่าเราก็สวยแหละเพราะว่ามันมา39นะคะ แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในหลักเกณฑ์ที่มันเข้าดีอยู่นะสำหรับ3ตัวตรงนี้3ตัวที่มันสามารถไปตัด2ตัวได้นั่นเองนะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ถือว่าสวยอะแต่ว่าแค่เจาะไม่มาเท่านั้นเองนะแต่ว่าเนี้ยก็เกือบมาแหละนะทุกคนมันมี36นะมันเราไม่มี39ไงนะคะ ประมาณนี้ส่วนหวยลาวนะทุกคนโอ้โห6657นะ6657เป็นไงเราจะว่าไม่ได้ลงหวยลาวนะ6657นะนี่เลย มาตรงนี้เลย6657 765ตรงนี้ แม่นะ คือ3ตัวมันก็น้อยชุดมากนะถ้าใครจะตามตรงนี้เนาะลองไปปรับใช้หวยลาวเราจะบ้านก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะมานะคะแต่ว่าก็ประมาณนี้แหละนะคะ6657นะเบิ้ลมาอีกอะทุกคน เสียดายแท้ เรามีไหม57อ่ะมี57ในนี้ใช่ไหม นี่เลยนะคะ6657นะใครเอาไปปรับใช้ถึงหวยลาวก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะก็วันนี้3รัฐนะคะ3รัฐยังไงก็ลองดูนะ5659นะ5659นะ3รัฐนะคะลองดูนะ หลังหวยลาวมันชอบมา69นะคะโอเคนะวันนี้ผ่านพ้นไปได้ดีนะใครสนใจปฏิทินตัวนี้นะคะก็แอดไลน์ Lotto GMX 2018 มาได้เลยนะคะโอเคนะ ขายของไปแล้วนะคะถือว่าวันนี้สวยงามค่ะฟัน3ไปมา2ฮานอยทุกคนวันนี้ใครมีปฏิทินดูได้เลยนะคะมีตัวชนอีก มีตัวชน ดูตัวชนให้ดีๆนะจะเจาะเพิ่มไหมจะอะไรเพิ่มไหมนะทุกคนวันนี้ ตัวชนก็แรงอยู่นะคะ นะ มันก็เป็นกำลังเสริมกันไปด้วยพอมันมีตัวชนเข้ามานะทุกคนนะดูปฏิทินไปพร้อมๆกันนะคะก็6 7 8 9 0 2นะคะ6 7 8 9 0 2โอเคมา67นะคะ68 62 97 98 92นะคะ07นะ08 02ทุกคน07 08 02ส่วนตัวกันนะคะจะกันเป็นหลักนี้ให้นะทุกคน หรือจะกันเป็นหลักล่างให้ดีโอ้ยตายละกันอะไรดีเรา การที่มันน่ากลัวที่สุดละกันทุกคน69นะ60 90นะคะ กันหลัก6หลัก9เลยแล้วกันเนาะในวันพรุ่งนี้นะคะเอาละนะ โอเคนะคะเดี๋ยววันนี้เราต้นม่านจะ จับดีไหมอ่ะ 1437เหรอ73อ่ะ Lottobanban จะจับแค่หลักเดียวให้นะ280นะทุกคน280 289นะ286นะทุกคนอ่ะจับให้เท่านี้เลยในวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็จะจับตรงนี้ให้ด้วยอ่ะ782นะคะ ประมาณนี้แหละ792อ่ะ762นะคะ อ่ะโอเคนะคะประมาณนี้นะสำหรับวันพรุ่งนี้ยังไงทุกคนก็ลองพิจารณาดูนะคะ โอเคสำหรับตัวเด่นนะก็จะเป็น89นะคะ89นะ หลัก9ก็จะมี97นะคะ98นะคะ92แล้วก็68นะคะ08นะ โอเคนะคะก็ประมาณนี้นะสำหรับวันที่6 เมษายนนะคะก็พิจารณาดูนะใช้สติในการรับชมนะคะอ่านคำเตือนด้านล่างด้วยนะคะ ใช้สติในการรับชมนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นปฏิทินก็ดีนะคะหรือว่าเป็น สูตรใน YouTube ก็ดีนะสถิติใน YouTube ก็ดีนะคะขอสีเขียวเหนียวซับให้หน่อยแล้วกันนะคะ เขียวเหนียวซับนะคะ โอเคนะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็ตัวฟันนะ ฟัน8 90% ค่ะแล้วก็ ฟัน9ไป 10% นะทุกคนสำหรับวันพรุ่งนี้นะ8 90% นะ เลข8อะเนาะทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ8 90% นะคะแล้วก็เลข9เนี่ยก็เป็น 10% เอาอย่างนี้ใครมีปฏิทินดูได้เลยวันนี้ก็ชนหนักเหมือนกันมันจะมีวันไม่ชนด้วยนะไม่ต้องห่วงนะคะมีวันไม่ชนก็มีแต่ว่าช่วงนี้มันชนกันเพราะฉะนั้นมันก็เทียบเลขง่ายนะพี่นะ ตำแหน่งที่เลขเข้าดีมันมีให้อยู่แล้วนะดูตำแหน่ง3ตัวที่หนูขีดไปด้วยว่าตำแหน่งไหนมันเข้าดีอย่างเช่นตำแหน่งเนี้ยน่าจะไปตัด3ตัวนะใครมีปฏิทินอยู่ในมือดูตำแหน่งนี้ของวันที่6นะคะของวันที่6นะดูตำแหน่งนี้นะคือตำแหน่งอะไร มันค่อนข้างจะสวยที่เราไปตัด3ตัวนะจ๊ะ โอเคนะโอเคค่ะวันนี้หนูก็ลาไปก่อนแล้วนะเดี๋ยวเราเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะอาจจะได้ไลฟ์สดกันนะคะแล้วก็อาจจะสะดวกกับวันนี้เพราะวันนี้ก็ เป็นวันหยุดของที่นี่ด้วยทุกคนมันเป็นเทศกาลอีสเตอร์นะคะก็เลยอยากอาจจะไม่ค่อยสะดวกในการไลฟ์นิดหนึ่งวันนี้เนาะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ทุกคนสวัสดีค่ะ